สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ กันพี่น้องได้ติดตามคลิปนะครับ ติดตามคลิปของเฮงรุ่งเรืองและก็บ้านนา Tv นะครับ พี่น้องก็คงสิจำกันได้กับคุณลุงคนนี้นะครับ เพิ่นชื่อว่าคุณลุงนะครับ คุณลุงทนนะครับเพิ่นชื่อทนนะครับ อ่าก็เนื่องจากว่างวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นมากับอ่าคุณป้านะครับ มากับคุณป้า เพิ่นก็มาให้ตัวเลขไว้นะครับ ที่วัดป่านิรนามนะครับ เมื่อนั้นเอ่อเพิ่นก็พากันให้ผู้ละชุดนะครับอ่าคุณป้าเพิ่นก็ให้เจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนคุณลุงเพิ่นก็ให้เดินหานะครับ โดยโตที่เพิ่นมักนี่เพิ่นก็ว่ามักหาหนึ่งหาสามนะครับ แต่ให้เดินหาเพิ่นบอกให้เดินหามีหาแน่นอนอ่าคันหาหนึ่งบ่ได้ก็เป็นหาศูนย์เพิ่นบอกไว้ว่าจังสั้นนะครับอ่าก็พอถึงมื้อโชคลาภปรากฏว่ามาอีหลีนะครับอ่าตัวเลขที่เพิ่นบอกมาอีหลี ก็มาทั้งเจ็ดศูนย์และก็ศูนย์ห้านะครับอ่าจากการสัมภาษณ์นะครับอ่าคุณลุงเพิ่นก็โชคดีไป เจ็ดหมื่นนะครับ เจ็ดหมื่นบาท เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องฟังบทสัมภาษณ์นะครับ จากแอดมินอ่าจากแอดมินหลาย ๆ ช่องนะครับ ที่โทรไปสัมภาษณ์คุณลุงนะครับ ซึ่งอ่าน้องๆก็ได้ส่งคลิปเสียงนะครับ แล้วก็แนวทางอ่าในงวดต่อไปมาให้พี่น้องรับชมผ่านทางช่องบ้านนา Tv นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าเพิ่นสิให้แนวทางไว้ว่าจังใดแน่ครับผม
ค่ะ วัดป่านิรนามบ่ค่ะ
เฮ็ดบุญวัดป่าเนี่ยนานแล้วก็สิไปเฮ็ดบุญวัดกุดแห่นำ
ค่ะ
แล้วก็วัดวัดที่เพิ่นนั่นกำลังสร้างไอ้วัดถมดินบอก
ค่ะ วัด วัดที่เพิ่นกำลังสร้างมันก็มีวัดภูขาว วัดป่านิรนาม วัดกุดแห่หลายป่าอยู่ค่ะ
เออมีมีวัดอย่างหลวงปู่ถมดินนะถมดินเดี๋ยวพ่อพ่อจะโอนเงินเข้าไปฝากทำบุญน้ำเพิ่นอยู่
ค่ะ ค่ะ โอนมาไสคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะโทรหาอยู่ตอนแรกแม่เลิกงานแม่จะโทรหาอยู่
ค่ะ ค่ะว้านลูกดีใจนำเด้อพ่อเด้อได้บ่ถึงแสนแม่นบ่คะ
ว่าเทิงแซนเราก็เกือบเกือบถึงลอตเตอรี่อยู่สามตัวหน้าอยู่ใบหนึ่งอยู่
ปาดเราก็ได้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะบ่พ่อเจ็ดหมื่น
อ่า
ปาด
ศูนย์ศูนย์ห้าสองหมื่น
ปาด ศูนย์หาสองหมื่น
เออเพราะว่าพ่อเล่นท้ายห้าเด้เออพ่อเล่นท้ายห้าล่างเด้
เจ็ดศูนย์ จ้าศูนย์ อ๋อพ่อพ่อย่ำหาลางเนาะศูนย์หา
เจ็ดศูนย์ได้เท่าไหร่เนาะพ่อหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
อ่า
เจ๊ตังเด้อหวัดดีค่ะ
ครับครับครับโอ้ยนำหาอยู่อยากได้น้ำมนต์นำ
โอ้ยดีใจน้ำเด้อ
เอออยากได้น้ำมนต์นำ
อยากได้น้ำมนต์น้ำเจ๊ตังนำหาอยู่
เอาสิยากหยังเดี๋ยวลูกส่งไปให้รู้จักเบอร์แล้วล่ะเบอร์นี่บ่
ครับครับครับ
อ๋อแสดง
โอ้ค่ะ
แสดงว่าพ่อเบิ่งคลิปลูกอันประกาศหาเนาะป๊าดพ่อสมาบารมีหลายแต่ลูกก็พอเด้
เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> โทรมาจนได้
ค่ะ
ก็ดีใจนำนะพ่อเนาะได้สรุปแล้วว่าได้ข้างบนห้าหมื่นได้ข้างล่างสองหมื่นเป็นเจ็ดหมื่นป๊าด
งวดหน้าเอาเป็นหลายๆแสนเนาะพ่อเนาะ
งวดหน้าได้หลายๆแสนเด้อพ่อเด้อ
ครับครับเดี๋ยวจะไปวัดอยู่ไปวัดจะสิโทรหาตอนแรกแม่จะโทรหาอยู่แม่วันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อพ่ออันงวดงวดนี้มีอันมีโตมากจักหน้อยแล้วบ่พ่อ
ค่ะค่ะ
ยังยังยัง
บ่อันบอกลูกในอยเด้อคันมากคัน
ครับครับ
จ้า
คุณพ่อดวง คุณพ่อดวงดี คุณแม่ดวงดีนะคะ ที่โทรมานี่เพิ่นถือเลขสรุปแล้วถือศูนย์หาสองหมื่น
ศูนย์หาสองหมื่น
เจ็ดศูนย์หาหมื่นเนาะพ่อเนาะ
เจ็ดศูนย์หาหมื่น
ปาด
เป็นเจ็ดหมื่นนะคะ
เป็นเจ็ดหมื่นพอดี
หาดีใจนำเนาะค่ะเนาะ
ใกล้ๆมือพ่อกะสิ มาหาลูกอยู่วัดจังสิให้แนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่เป็นเสียงคุณพ่อดวงดีนะคะ คุณแม่บ่ทันเลิกงานแม่ ตอนแม่เลิกงานแม่จังสิโทรมาหานนทิยา
เออคุณแม่แม่เลิกงานตอนแรกคุณว่าจะโทรหาอยู่
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวน้ำมนต์นี่ให้ลูกให้ลูกส่งไปให้บ่คือจังใดพ่อ
บอกว่าสิ ครับ
ให้ลูกส่งไปให้แม่นบ่
บอกว่าจะไปเอาอยู่วัดคุณดอก
เพิ่นสิมาเอาอยู่วัด
โอ้ไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวมาเจอกันอยู่วัดเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เอาโอเคสนะลูกก็สิได้เฮ็ดคลิปให้แฟนคลับเบิ่งตัวเลขนำเนาะ
ครับ ครับผม
งวดนี้มีมักตัวใดแล้วบ่เว้าให้ฟังจักตัวแหน่
ค่ะ
วันนี้
มักตัวใดพ่อ
มักมักเลขตัวเก้ามักตัวเก้ามักเก้าหนึ่งวันนี้
วันนี้มาเก้าหนึ่ง
มักเก้าหนึ่ง โอ้มักตัวเก่า
เก้าหนึ่งบนขึ้นล่างพ่องวดนี้ย้ำบนขึ้นล่างคะ
ว่าเป็นเล่นล่างอย่างเดียวดอก
ล่างอย่างเดียวเก้าหนึ่ง
อ๋อลางอย่างเดียว
ครับ
ก็เป็นแค่แนวทางเนาะพ่อเนาะใกล้ๆมือจังสิสรุปอีกที่หนึ่งแมันบ่คะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าฝันต้องงวดได้เมื่อคืนนี่ก็เลยก็จะเลย
อ๋อ
ฮะ
มักเก้าหนึ่งจะเล่นเก้าหนึ่ง
อ๋อฝันต่องวด
นี่หยังก็เอาคุณพ่อฝันบ่
ฝันต่องวดฝันวางใดคะ
เว้าให้ลูกฟังแหน่
ฝันว่าได้ไปต้มรถไปหมู่รถรถหมู่นะทะเบียนมันเก้าหนึ่ง
ฝันว่าซ่อมรถให้เพื่อนทะเบียนรถเก้าหนึ่ง
ไปซ่อมรถให้หมู่
อ๋อค่ะ
ทะเบียนรถเก้าหนึ่งนะคะ
ครับแต่จะเล่นเก้าหนึ่งเก้าศูนย์นั่นละ
คุณพ่อ โอ้เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ลดลงแต้มหนึ่งก็เป็นเก้าศูนย์นะพ่อเนาะ
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ อันคุณพ่อถือมาทั้งหมดจากงวดแล้วก็คะ
ถูกทุกงวด
ครับ
ถูกถูกถูกมาทั้งหมดกี่งวดแล้วคะคุณพ่อดวงเฮง
ครับพี่น้องครับจากการสัมภาษณ์คุณลุงนะครับ คุณลุงทนนะครับ คุณลุงทนอ่าเพิ่นก็บอกว่าถูกมาตลอดนะครับ ถูกมาตั้งแต่ปีใหม่มานี่ยังทันได้พลาดอยู่ครับตั้งแต่ปีใหม่มาก็รวมแล้วกับสิเป็นสามเดือนพอดีนะครับอ่าสามเดือนนี่คือท่านได้พลาดนะครับบ่มีพลาดเพิ่นก็บอกว่าจังซั่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็ใจดีใจดีเพิ่นก็แบ่งปันแนวทางให้ในมื้อนั้นนะครับสำหรับในรอบต่อไปนี่เพิ่นก็มีความฝันมาแล้วนะครับ โดยฝันได้ทะเบียนรถของเพื่อนนะครับ ทะเบียนรถนะครับ เพิ่นย้ำมาให้ใหม่นะครับ มาให้กับแอดมินใหม่ นะครับ ปรากฏว่าทะเบียนเป็นศูนย์หก เก้าหนึ่งนะครับศูนย์หกเก้าหนึ่ง นี่เป็นทะเบียนที่เพิ่นย้ำมาให้ใหม่นะครับแอดมินได้โทรไปถามใหม่นะครับ ช่วงที่น้องๆเขาสัมภาษณ์อยู่นั่นนะครับ เพิ่นก็จำทะเบียนรถท่านได้ได้ อ่าเพิ่นจำได้บ่ครับ พอดีแอดมินก็เลยโทรไป ถามเพิ่นอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ทะเบียนรถนั่นเป็นทะเบียนอีหยัง ทั้งสี่ตัวนะครับ เพิ่นก็เลย บอกกับแอดมินว่า ทะเบียนรถ ที่เพิ่นเว้าถึงนั่นจะมีอยู่สี่ตัวคือ ศูนย์หก แล้วก็เก้าหนึ่งนะครับ เป็นศูนย์หกแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับ เพิ่นว่าคัน คันเพิ่นบ่ฝันอีกก็จับชุดนี้เลยเพิ่นว่าจับชุดนี้ไปเลยนะครับ กับบ่แน่เด้อพี่น้องเด้ออาจสิมาศูนย์หกเก้าหนึ่งนี่มาทั้ง มาทั้งสี่ตัวเลยก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าคุณลุงเพิ่นก็โชคดีมาตลอดนะครับ หลายเดือนมานี่เพิ่นโชคดีมาตลอดบ่เคยบ่เคยพลาดนะครับ เพิ่นก็บอกว่า งวดนี้เพิ่นโชคดีไป เจ็ดหมื่น บาท เพิ่นว่าเพิ่นถือ สามตัวหน้าพร้อมนะครับสามตัวหน้าสามตัวหลังนี่นะครับ เพิ่นก็ถูกพร้อมนะครับใบหนึ่ง อ่าเพิ่นถูกสามตัวสามตัวนี่ใบหนึ่ง นะครับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จังซี่แหละพี่น้อง คือมีโอกาสถูกนะครับหลายหลายอย่างนะครับ เพราะว่ามีหลายรางวัลเนาะพี่น้องเนาะอ่าแอดมินก็เลยแนะนำให้พี่น้องนะครับเสี่ยงซื้อสลากเอานะครับคันพี่น้องสิเสี่ยงโชคลาภเนาะอันที่เสี่ยงโชคลาภก็ขอให้เป็นสลากกินแบ่ง ของรัฐบาลนะครับ เพราะว่ารัฐบาลเพิ่นก็ ดูแลเฮานะครับ คันพี่น้องมีโชคลาภแล้วรับรองเป๊ะตลอดนะครับ เอาจังใดพี่น้องก็นำไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับ ในงวดต่อไปนี้อาเทียพี่น้องเป็นผู้โชคดีอีกผู้หนึ่งในงวดสีมาฮอดนี่นะครับหลังสงกรานต์เฮานี่นะครับ ก็ขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆนำกันทุกท่านทุกคนเด้อนะครับ ไปเดินทางไปทางใดมาทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายต่างๆ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีครับ